เจ็ดห้าแปด
เจ็ดห้าแปด
อ่าเจ็ดห้าแปด
อ่าห้าเจ็ดเก้า
เนื้อ
ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้าแล้วก็ห้าเจ็ดเก้า
อ่า ศูนย์เก้าเจ็ดอ่า
ศูนย์เก้าเจ็ด
วันนี้เน้นสิบอกสองตัวบนสองตัวบนมันมีเจ็ดห้า
อียังเกาะอียังอีกศูนย์อะไรแล้วนะ
เจ็ดห้า
ศูนย์อะไรเมื่อกี้
เจ็ดห้า ห้าเก้าเจ็ดเก้า
เอาไหมเอาไหม
เอาไหม
เลขสามตัวมีกี่หาง
ไล่มาตั้งแต่สามตัวก่อน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เจ็ดเนี่ยเห็นบอลน้อยแข็งแรง
อ๋อโอ้
โอ้
ไม่ยังล่ะ
ยคือนอนคักนอนแน่แท้น้องแน่น
ไม่ยังระบาดเนี่ย
โอ้นอน
ไผ นอนแองแมงเลย
นอนแพ้หลายแล้วนี่นะ
อยู่ภูเก็ต
โอ้ย
ไปภูเก็ต
นอนแองแมงเลย
กลับวันที่ยี่สิบเจ็ดบ่
แม่นวันนี้งดวันนี้งดเป็นของงดแบบถึงเงียบๆจะหวดแน่ว่าวันหลังปีใหม่ค่อยพอกัน
โอ้หลังปี
อืม
ที่
ใหม่
ตอนนี้เนี่ยเขาแขกเยอะช่วงนี้เนี่ยติดแขก
ที่แอบถือเงียบๆคนเดียว
ช่วงนี้เขาแขกเยอะ
อืม อืม
เหมือนว่าที่แอบถือคนเดียวเตี่ย
เออ ส่งให้แล้วส่งให้เบิ้งแล้วข้างล่างอ่ะเจ็ดเจ็ด
โอ้ อืม
อืม
เก้าเก้าแปดกับสี่เก้า
อืมเขียนลงนี่นี่
ฮะ
อืมแล้วเน้นตัวไหนเน้นตัวไหน
อะไรนะ
นี่ยังก็
เน้นตัวไหน
เขียนก่อน
บ่มีกระดาษได้บาดนี่
เห็นตัวไหนมันมี
อืม
โทรอยู่กลางป่านี่
เจ็ดห้าแปดเจ็ดห้าแปดกับห้าเจ็ดเก้า
เอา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 เดี๋ยวจะเอาช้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 า
นี่มีจักตัวเอาเนื้อเนื้อเลย
มีหยัง
เจ็ดห้าแปด
เจ็ด
ห้าเจ็ดเก้า
ฮะ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ช้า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  เจ็ดห้าแปด
เจ็ดห้าแปด
อ่าเจ็ดห้าแปด
อ่าห้าเจ็ดเก้า
เนื้อ
ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้าแล้วก็ห้าเจ็ดเก้า
อ่า ศูนย์เก้าเจ็ดอ่า
ศูนย์เก้าเจ็ด
วันนี้เน้นสิบอกสองตัวบนสองตัวบนมันมีเจ็ดห้า
อียังเกาะอียังอีกศูนย์อะไรแล้วนะ
เจ็ดห้า
ศูนย์อะไรเมื่อกี้
เจ็ดห้า ห้าเก้าเจ็ดเก้า
เอาไหมเอาไหม
เอาไหม
เลขสามตัวมีกี่หาง
ไล่มาตั้งแต่สามตัวก่อน
โอ้ยสามตัวเจ็ดห้าแปดห้าเจ็ดเก้า
แค่นั้นบ่
แค่นี้บ่
กับศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดจังหวะ
ศูนย์เก้าเจ็ดยังวะ
ศูนย์ เก้าเจ็ดยังวะ
เดี๋ยวน้องแนนที่ให้ดินี่
เออยังวะ
เออ
อ่าศูนย์เก้าเจ็ดเอาสอง
เอา
ตั้งว่า
โต้สองโต้
สองตัวล่าง หรือสองตัวบน
สองตัวบน
สองตัวบนสองตัวล่าง
เอาเอาเบิดเลย
สอง สองตัวบนเจ็ดห้า
เจ็ดเจ็ดห้า
สองตัวบนเจ็ดห้า
เจ็ดห้าเจ็ดเก้า
เจ็ดห้าเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
ห้าแปด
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 เออ
เอา
ว่าวันนี้จะอำลาหวยใต้ดิน
อืม
เลยจะซื้อรถโซ่อย่างเดียว
อืม อืม
โอ้
อืม
ว่าที่พักว่าที่แอบถือคนเดียวก็บ่ได้ทีนี่
น้องแนนตอนนี้อยู่ใสนี่
อุ้ย นะคะ
จะแอบถือคนเดียวมั้ง
ไอ้ถือเงียบๆซะวันนี้ขอจบมือแล้ว
ขอจะมือเราสิถือคนเดียว
ขอจบมือแล้ววันนี้คือของดได้เด้อแผงของงดแน่
อืม
อืม
ขอพัก
น้องแนน
ขอถือเงียบๆคนเดียว
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ใส
อยู่ภูเก็ตอยู่ในใจเธอเสมอ
นี
ว้ายมาสร้าง่ว่า
อยู่ในใจเธอเสมอ
อืม
โอ้ยบอกแต่ให้ไอหลงจังสีเอง
เลขเลขเอ่อ
ตัวให้คิดฮอด
เลขสัญจรเนาะวันอาทิตย์มันมีติดเก้า
อืม
อืม
ติดเก้า
วัน เออสิบเก้า
เก้าบนเก้าล่างเด้อ
เก้าบนเก้าล่าง
แม่นเก้าบนเก้าล่าง
น้องแน่นที่ที่บอกมาตัวใดเด็ดที่สุด
แต่ทีนี้ส่งไปบอกอะล่ะส่งในไลน์ไปอ่ะ
อืม
ตัววงกลมตัวใด
ตัวใดวงกลม
คือสามตัวเดี๋ยวนี้สิบอกมาเปิดทีมงานนั่นล่ะนั่นสิมาจะบอกว่ามากินปาร์ตี้อยู่บ้านโอเคป่ะจบ
เพชรเคลียร์ตัวเทิงๆลงเนี่ยนี่
บ่หันถึงนี่ปาร์ตี้อยู่บ้านมันมา
อืม
ปาร์ตี้อยู่บ้าน
แม่
จบ
สิพากินปาร์ตี้อยู่บ้านน้องแน่นนั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าข้างล่างให้นักเน้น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 เจ็ดเก้ากับเก้าแปด
อืม
มีบ่ล่ะเก้าแปดนะ
อืม
ตรงกันน่ะมันมีสี่เก้าล่าง
อืม
เก้าเป็ดคือบ่ได้เขียนใส่ดิน
เนี่ยจังไรไปเขียนใส่ดินเขียนใส่กระดาษใส่ฟ้ามา
มันบ่มีกระดาษมันเฝ้ามัน
<laughs>
ใส่ฟ้ามา
นั่นหาบ่ทันเนาะโทร
อืม
แม่น้ำธรณี
มากะชั้นชิดเนาะ
มันอยู่ในป่าน่ะ
เพิ่นไปเล่นเลข
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวสิเคลียร์เบิ่งของน้องแน่นเอาเคลียร์เบิ่ง
อยู่ในป่าได้นี่
ธรณี
เพชร
เห็นเลข
อ่า
เพชรเคลียร์เบิ่งน้องล่ะ
เอาเอาเอา
อันที่ส่งมาน่ะ
อ่า
เอาเคลียร์ขึ้น
ส่งไปในไลน์แล้วส่งไปในไลน์แล้ววะนะ
ส่งไปในไลน์แล้วอืม
เออ อ่า
เออ
ใส่ตัวใด
ตัวใดเนาะส่งมาใน
เอา
อยู่ใน
ไลน์
ไปเบิ้งไปเบิ้ง
ป่าเนี่ยอยู่ในป่าเนี่ยเพิ่นอันซุ้มนั่นจักเฮ็ดหยังเพิ่นวะจักว่าทางไม้ทางป่าให้เพิ่น
ตอนนี้ เอาน่ะวางแล้วเอาเคลียร์ขึ้นมาบ่เทื่อนี้น้องแนนส่งให้ในไลน์แล้วนะครับเอาตีบ่เทื่อนี้
เตมาสิเห็นตัวน้อยปะน่ะ
อ่าเพิ่นเด้เพิ่นน่ะโอ้ตัวละห้าร้อยตัวละพันตัวนั้นฮะ
ตีในคัก
เอ๊ะเห็นแต่หน้าไอ้พองๆ
ตัวละห้าร้อยตัวละพันพุ่นน่ะ
โอ้ย
อืมนี่บ่
โอ้เจ็ดห้าห้าร้อยคูณห้าร้อย
เออนี่ยังสิเห็นอยู่อ่ะ
อ่าอีกใบหนึ่งเด้อันนั้นพันคูณพันนั่น
เรียกหยังละบาน
เจ็ดห้าเจ็ดห้าห้าร้อยคูณห้าร้อยนี่เด้
มันมาสิเห็น เจ็ดห้าบ่
เอออันนี้ล่ะ
ตัวเน้นๆน่ะ
อันนี้ห้าเก้าสี่เก้า
โอ้มีฮอตตัวเลขด้วย
เออห้าเก้าสี่เก้าตัวละพัน
อ่ะถอยออกมาก่อน <laughs> ตัวละพันตัวละสองพัน
มา พุ่น พุ่นเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่พุ่นอยู่
อ่ะ
เออห้าเก้าสี่เก้าตัวละพันถ้าเบิ่งอันอยู่ในดินนั่นน่ะ
กลางป่าบ่เขียนใส่ดินจังใด โทรหากันโดย
นี่บ่
กระทันหันเนาะ
นี่
นี่นี่อยู่ในดิน
มันอยู่ในดินเนาะ
เบิ้ง เอาให้เบิ้ง
นี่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 เอาเบิ่งในดินก็พอชัดอยู่ดอกพี่น้องเนาะ
มันอยู่ในดินนี่ครับนี่ เจ็ดห้าเจ็ดเก้าห้าแปดนี่แล้วก็
นี่
นี่ต้องเบิ่งจังซี่อ่ะ
เจ็ดห้าแปดห้าเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้านะครับ
นี่บ่โอ้ นี่ไงนี่นี่นี่ชัดเจนแล้วนี่
หืม ใส่
ศูนย์เก้าเจ็ด
นี่นี่
นี่บ่
บนเป็นบนลางเป็นลาง
นี่บ่ของเพิ่นน่ะ
โอ้ใส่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 น้ำแน่น้ำแน่น้ำแน่
นี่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 ของน้องแน่นนี่
อื
ชัดบ่นี่นี่
มอันนี้ชัดเจน
ชัดจะบะเชงจะบะเชงนี่อ่ะ
เอาน้ำกันนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโอ้ยเดี๋ยวบ่เห็นว่ะเดี๋ยวถ่ายไหมถ่ายไหม
ไทยไหมไทยไหมไทยไหมนี่อ่ะตี
แม่นบ่นี่ เอ้า
ตี
เบิดไฟแล้ว
เออเบิดไฟเออนี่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 
ไฟดับไฟดับ
อืมเบิดไฟแล้ว
นี่นี่บนเป็นบนลางเป็นลางนี่เห็นบ่
มาสิเห็นเนาะบาด เออนี่
ใจเบิ่งอีกบ่มีอีกบ่มีอีกหน้าบ่
เอานี่
มีอีกหนาบ่เอา
ได้ซ้ำนี่บ่
แม่น
มีอีกหน้าบ่
หันไปอีกเบิ่ง อืมอึสอึสอึสอีหยังนี่
อ๋อมันคือไปอยู่ขอบขอบ
เบิ่งลงลางลงลางเบิ่งผมสิเฮ็ดเองเออนี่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 อีก
เคลียร์ลง
เอ
หน้าหนึง
เคลียร์ลง
อให้บ่เปลี่ยนเนอะล่างนี่เพิ่นว่าล่างดิ
อ่า
เออนี่
นี่แอบแอบบังสิอ่านี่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 
นี่ล่าง นี่ล่าง
อ๋อนี่
นี่นี่นี่ ลาง
ล่างสี่เก้า
นี่ลาง
สี่เก้า
เก้าสี่หกสี่
อืม
สี่หกเอ้าเพิ่นกลับตัวนั้น
แม่นเพิ่นหัวลงหัวขึ้น
ก็มีแค่สองหางกันตัวนั้นสี่สี่เก้ากับหกสี่เท่านั้นตัว
ครับนะนี่เรียกน้องแน่นเนาะ
ครับ
ใส่บนบังหันขอเบิ่งไหมเนี่ย
บนบนบ่นี่บนครับ
โอ้นี่บน
บนเป็นบนลางเป็นลางนี่อ่ะ
บนโอ้
ครับอืมชัดเจนเนาะ
เป็นเงาเป็นเงาเ
ชัดเจน
อ่ะ
ดี๋ยวเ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 อาน้ำเนี่ยจักหน่อย
ชัดเจน
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่านั่นนะครับพี่น้องอยู่ในดินเด้อนะ
เออนี่บานี่นี่บนเด้อบนเด้อของน้องแนนนะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเบิ้งเอาพี่น้องดับแล้วดับแล้วปึ๊บปึ๊บกดไหม
อยู่ในดินน่ะ เขียนลงดินเจ็ดห้าเจ็ดเก้าห้าแปด
โอ้เบิ้งยาก เอาแบตเบิดอีกละโอ้ยเอา
สามตัว
เอาแบดเบิด
เจ็ดห้าแปดเจ็ดห้าเก้า
ก็อยู่ในอันในดินนี่ละพี่น้องเอา
ศูนย์เก้านะสำหรับของน้องแนน
อ่ะลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ้งเนาะ
เพื่อนว่า งวดนี้เพื่อนว่าขอ
โทรสายด่วนๆน้องแนน
ยังก็ขอแอบถือ